สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมพามาดูราคา Netflix กันนะครับ เมื่อเราซื้อมือถือมาใหม่ หรือว่าเป็นมือถือเครื่องเดิม แต่เราอยากดู Netflix ทำยังไง เราก็มาดูว่าแพ็กเกจเท่าไหร่กัน ตัวนี้ก็จะเป็น 4 ราคา 4 แพ็กเกจที่ Netflix มีให้นะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ 99 บาท จนถึงสูงสุดก็คือ 419 บาทอ่ะแต่ทีนี้เราไปดูว่าในแต่ละแพ็กเกจเนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้าง เริ่มต้นที่ตัว Netflix 99 บาทจะดูได้เฉพาะในมือถือหรือแท็บเล็ตเท่านั้นนะครับ แล้วก็ดูได้แค่ครั้งละ 1 เครื่องนะครับ ไม่สามารถดูพร้อมกันได้ความละเอียด 480p เท่านั้นเองนะครับ แพ็กเกจต่อไปนะครับ ขึ้นมาสูงนิดนึง 279 บาท แต่ตัวนี้ที่เพิ่มมาคือจะดูได้ทีวีอีก 1 เครื่อง แต่ว่าก็ยังดูได้ทีละ 1 เครื่องเท่านั้นเองนะครับ แพ็กเกจต่อไป Netflix 349 บาทแบบนี้มาตรฐานนะครับ เป็น 720p นะครับ แล้วความละเอียดสูงสุด 1080p นะครับ อันนี้ดูได้พร้อมกัน 2 เครื่องมือถือแท็บเล็ตแล้วก็ทีวีเลยนะครับ จะบอกว่าตัวนี้ต้องดันสุดๆเลยนะครับ Netflix 419 บาทเป็น Ultra HD 4K ดูพร้อมกันได้ทั้งหมด 4 เครื่องนะครับ ทุกแพลตฟอร์ม แท็บเล็ตมือถืออะไรก็แล้วแต่สามารถดูได้ อันนี้ก็จะเป็นตัวใน iPad ของผมนะครับ อันนี้ก็ลงทั้งแท็บเล็ต iPad iPhone นะครับ หรือไม่ก็พวกสมาร์ททีวีทีนี้ขั้นตอนเราทำยังไงนะครับ เริ่มแรกเราก็เข้าไปหน้าเว็บไซต์เลยครับ แล้วก็ลงทะเบียนที่อยู่อีเมลนะครับ หลังจากที่เราลงที่อยู่อีเมลแล้ว register เสร็จเรียบร้อยนะครับ กดสมัครรับอีเมล มันก็จะมีข้อความกลับมาเนาะ แค่นี้นะครับ ก็ทำการสมัครได้แล้ว แล้วก็เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการจะสมัครรับชมได้เลยนะครับ ใน Netflix เนี่ยก็จะมีทั้งซีรีส์เกาหลีการ์ตูน แล้วก็ต่างๆอีกมากมาย รวมถึง Netflix เนี่ยสามารถที่จะยกเลิกได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็สามารถที่จะผูกพวก True Money Wallet ก็ได้สำหรับนักเรียนนักศึกษาที่ยังไม่มีบัตรเครดิตนะครับ สะดวกมากๆเลย แล้วก็ตอนนี้อัปเดตเพิ่มเติมนะครับ ก็มี Disney Plus นะครับ มาให้เราสมัครกันแล้วนะครับสำหรับคนที่ชอบ Netflix นะครับ อยากสมัครแบบไหนชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ